สวัสดีค่ะ ดิฉันเคยคิดว่ากฎหมายเป็นเรื่องยากที่จะเรียนรู้และทำความเข้าใจ จนกระทั่งดิฉันได้มาศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจ ดิฉันจึงได้ทราบว่ากฎหมายไม่ใช่เรื่องยากเกินกว่าที่เราจะศึกษาและทำความเข้าใจ ดังประเด็นตัวอย่างที่จะมานำเสนอวันนี้ ในคดีแพ่ง ตัวอย่างเช่น นายกได้กล่าวฟ้องว่านายขกู้ยืมเงินของตนไปจำนวน 100,000 บาท ภาระการพิสูจน์ นายกก็ต้องพิสูจน์ว่านายขกู้ยืมเงินของตนไปจริง โดยนายกต้องนำหนังสือสัญญาเงินกู้มายื่นแสดง ในขณะเดียวกัน หากนายขได้ให้การว่าตนเองได้ชำระหนี้ให้กับนายกไปเรียบร้อยแล้ว นายขก็ต้องมีภาระการพิสูจน์ว่า นายขได้ชำระหนี้ให้กับนายกจริง โดยนายขต้องนำใบเสร็จรับเงิน มายื่นแสดงหลักฐานต่อศาล เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 84/1 บทบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องภาระการพิสูจน์ ซึ่งเป็นหลักการสำคัญในกฎหมายลักษณะพยานดังนี้ คู่ความฝ่ายใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริงเพื่อสนับสนุนข้ออ้างหรือข้อแก้ของตน คู่ความฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเช่นว่านั้น สาระสำคัญของมาตรา 84/1 ภาระการพิสูจน์ ตกอยู่กับผู้กล่าวอ้าง ผู้ที่กล่าวอ้างข้อเท็จจริงใดๆ เพื่อสนับสนุนคำฟ้องหรือคำให้การของตน จะต้องเป็นผู้มีหน้าที่นำพยานหลักฐานมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้นต่อศาล หลักการเช่นว่านี้เป็นหลักทั่วไปในการพิจารณาคดีแพ่ง หากไม่มีกฎหมายอื่นบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น ในความหมายของภาระการพิสูจน์ หมายถึงหน้าที่ที่จะต้องนำพยานหลักฐานมาแสดงต่อศาลเพื่อให้ศาลเชื่อในข้อเท็จจริงที่ตนกล่าวอ้าง หากไม่สามารถนำสืบได้จนเป็นที่เชื่อถือของศาล ฝ่ายนั้นก็จะแพ้ในคดีในประเด็นข้อเท็จจริงนั้นๆ มาตรา 84/1 เป็นหลักทั่วไป แต่มีข้อยกเว้น สืบพยาน บัญญัติไว้ในมาตรา 84 ซึ่งเป็นกรณีที่ไม่ต้องนำสืบพยาน เช่น 1. ข้อเท็จจริงซึ่งรู้กันอยู่ทั่วไป เช่น กรุงเทพมหานคร อยู่ในประเทศไทย และเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย นี่คือข้อเท็จจริงซึ่งรู้กันอยู่ทั่วไป 2. ข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจโต้แย้งได้ เช่น การคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์ที่ถูกต้อง ในเมื่อคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์ที่ถูกต้องแล้ว เป็นข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจโต้แย้งได้ 3. ข้อเท็จจริงซึ่งคู่ความรับ หรือถือว่ารับกันแล้วในศาล เช่น การที่คู่ความตกลงกันในประเด็นข้อเท็จจริงบางอย่าง อันนี้คือไม่ต้องนำสืบพยานตามบทบัญญัติประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 84 สรุปคือ มาตรา 84/1 เป็นหลักการกำหนดว่าใครมีหน้าที่ที่ต้องนำสืบข้อเท็จจริงในคดี ซึ่งเป็นหลักการสำคัญในการพิจารณาคดีแพ่ง เพื่อให้การพิจารณาคดีเป็นไปอย่างมีเหตุผลและยุติธรรมค่ะ ดังเช่นอาจารย์สอนดิฉันว่า ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 84/1 ผู้ใดกล่าวอ้าง ผู้นั้นนำสืบค่ะ